มาทำความรู้จักกับ Lisa คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลของค่าย Apple ที่เปิดตัวสู่ตลาดเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม คอมพิวเตอร์รุ่นนี้มีเบื้องหลังน่าสนใจอย่างไร ไปชมกัน ในจักรวาลสินค้า ไอ ที ของบริษัท Apple สินค้าแทบทุกชิ้นของค่ายนี้ล้วนได้รับความนิยมสูง ไม่ว่าจะเป็น iPod iPhone หรือ iPad แต่ถ้าพูดถึงความล้มเหลวแล้ว หนึ่งในนั้นคือคอมพิวเตอร์รุ่น Lisa ที่เปิดตัวสู่ตลาดเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม Lisa ได้รับการเลือกให้เปิดตัวออกมาในฐานะคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลกที่มีเมาส์และแยกแป้นคีย์บอร์ดจากตัวเครื่องได้ทั้งยังเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเครื่องแรกที่มาพร้อมกับ Graphic User Interface ภายในยังมีแรมขนาด หนึ่ง เมกะไบต์ด้วย ฟังแล้วดูเหมือนจะดี ทว่า Lisa กลับล้มเหลวไม่เป็นท่า อาจเพราะด้วยราคาขายปลีกที่สูงเกินหลายคนเอื้อม คือประมาณ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ สุดท้าย Lisa ทำยอดขายได้เพียง หนึ่งแสน เครื่อง ส่งผลให้ต้องหยุดผลิตไปหลังจากเปิดตัวได้แค่ สอง ปี SteveJobs ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Apple มีส่วนปลุกปั้นโปรเจกต์ Lisa มาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ก่อนจะถูกถอดกลางอากาศให้ไปทำโครงการ Macintosh หลายครั้งที่ถูกถามถึงที่มาของชื่อคอมพิวเตอร์ พี ซี รุ่นนี้ Jobs มักจะตอบว่า Lisa เป็นตัวย่อของระบบ Local Integrated System Architecture แต่ความจริงที่แอบซ่อนอยู่ และ Jobs ออกมายอมรับภายหลังคือ เขาตั้งชื่อคอมพิวเตอร์ พี ซี รุ่นนี้ตามชื่อของลูกสาว คือ Lisa Brennan Jobs ที่เกิดในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลูกสาวที่ตอนแรก Jobs ไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นพ่อ เพราะความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกไม่ค่อยจะสู้ดีนัก แต่หลังจาก Jobs ออกจากบริษัท Apple ก็ยอมรับเธอเป็นลูกในที่สุดและในช่วงบั้นปลายชีวิตยังทิ้งทรัพย์สินเป็นมรดกให้กับลูกสาวคนนี้หลายร้อยล้านเหรียญสหรัฐ เรียกว่าแม้ Apple Lisa จะล้มเหลวทางการตลาด แต่กลับเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าแห่งความทรงจำของผู้ชายที่ได้ชื่อว่าพ่อมดแห่งวงการไอที แล้วพบกันใน episode ต่อไปที่ I'm Story Hunter